สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับคำถามที่ว่าทำไมครั้งหนึ่งนะครับผมเหล่านักบินของกองทัพบกสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยถึงถอดปืนกลท้ายเครื่องที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องบินทิ้งระเบิดออก แล้วเอาไม้กวาดนะครับผมไปติดแทน มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับทำไมพวกเขาถึงทำอย่างนั้น ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมรับฟังเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่านะครับ ย้อนกลับไปนะครับผมในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองในสมรภูมิแปซิฟิก หลังจากที่กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำการโจมตีอ่าวเพิร์ลหรือว่าเพิร์ลฮาร์เบอร์ในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับผมก็ต้องเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองอย่างเต็มตัวในการประกาศสงครามกับจักรวรรดิญี่ปุ่นทำให้อเมริกาเนี่ยนะครับผมเริ่มทำสิ่งที่เรียกว่า Island Hopping Campaign หรือการต่อสู้ยึดเกาะต่างๆมาจากพวกญี่ปุ่น ตั้งแต่ยุทธการเกาะเวก ศึกที่กัวดาลคาแนล อาตู ทาวาร่า ฟิลิปปินส์นะครับผม แล้วก็อีกมากมาย ซึ่งในช่วงแรกของสงครามเนี่ยนะครับ ประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดิลาโน รูสเวลต์เนี่ยก็ได้สั่งการไปยังกองทัพบอกว่าเขาเนี่ยนะครับผมต้องการเห็นเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐไปทิ้งระเบิดที่เกาะญี่ปุ่นให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะหนึ่งเลยนะครับผมมันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับกองทัพและประชาชนสหรัฐว่าเราเนี่ยเอาคืนจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์โจมตีทิ้งระเบิดได้ถึงเกาะ mainland ญี่ปุ่นเลย และสองนะครับผมก็เป็นการบั่นทอนกำลังใจของศัตรูว่าขีดความสามารถทางการทหารสหรัฐเนี่ยสามารถมาโจมตีนะครับผมได้ถึงใจกลางญี่ปุ่น ภารกิจนี้เนี่ยนะครับผมจึงเป็นภารกิจในเชิงจิตวิทยาซะมากกว่าภารกิจในเชิงยุทธศาสตร์หรือยุทธวิธีนะครับโฟกัสเนี่ยมันจึงไม่ใช่ทำลายเป้าหมายสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดเป็นปัจจุบันเนี่ยการส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดที่ประเทศไหนสักประเทศหนึ่งถ้าเกิดเราตัดเรื่องของการป้องกันทางอากาศออกไปเนี่ยเครื่องบินทิ้งระเบิดยุคนี้เนี่ยนะครับผมสามารถบินจากอเมริกานะครับผมต่อให้ทางฝั่งนิวยอร์กมาถึงญี่ปุ่นได้อย่างสบายๆแต่ในยุคที่แล้วเนี่ยนะครับผมเครื่องบินเนี่ยมันไม่ได้มีระยะปฏิบัติการที่ไกลมากขนาดนั้น ต่อให้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดลำใหญ่ๆเนี่ยก็ยังบินไปได้ไม่ถึงเลยนะครับเอาแค่ระยะทางจากเกาะฮาวายเนี่ยไปถึงโตเกียวเนี่ยก็กินไปกว่า หกพัน กิโลเมตรแล้ว แล้วเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่ใช้อยู่ในตอนนั้นอย่าง บี สิบเจ็ด Flying Fortress เนี่ยนะครับผมมีระยะการบินอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการจะใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดหนักโจมตี mainland ญี่ปุ่นโจมตีโตเกียวได้เนี่ย Island Hopping Campaign ของสหรัฐเนี่ยต้องยึดเกาะที่จะสามารถใช้เป็นฐานบินทิ้งระเบิดได้ใกล้มากพอ ซึ่งนั่นเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่เกาะนะครับผมแล้วก็อยู่ในเขตน่านน้ำของญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยปกป้องอย่างแน่นหนา ในช่วงแรกๆเนี่ยสหรัฐไม่มีทางที่จะไป ยกพลขึ้นบกลงที่เกาะเหล่านั้นได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับผมทางเลือกของสหรัฐเนี่ยเหลืออะไรบ้างล่ะถ้าต้องการจะทิ้งระเบิดใส่เกาะญี่ปุ่นให้ได้เร็วที่สุดคำตอบของคำถามนั้นก็คือเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นเองนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินในอย่างที่เรารู้กันว่าวัตถุประสงค์ของมันเนี่ยคือการเป็นฐานบินนะครับผมกลางทะเลที่ใช้ในภารกิจทิ้งระเบิดใช้ในภารกิจโจมตีที่เครื่องบินบนเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยสามารถติดตั้งได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอร์ปิโดหรือเป็นระเบิดก็ตามโดยเหตุนี้เนี่ยประธานาธิบดีรูสเวลต์เนี่ยนะครับเลยมอบหมายภารกิจนี้ให้กับกองทัพเรือในการจัดการทำยังไงก็ได้ขอให้ระเบิดเนี่ยมันร่วงใส่โตเกียวซึ่งในทางทฤษฎีเนี่ยนะครับผมมันเป็นไปได้แต่ปัญหาของมันก็คือเครื่องบินที่สามารถใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินได้เนี่ยนะครับมันมีอยู่จำกัดมากๆและส่วนใหญ่เป็นเครื่องบินขนาดเบาประเภทเครื่องขับไล่หรืออย่างดีเลยเนี่ยคือเครื่องโจมตีมันไม่สามารถนำเครื่องบินทิ้งระเบิดมาใช้งานได้เพราะเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยนะครับผมต้องใช้รันเวย์ที่ยาวกว่าในการเอาเครื่องขึ้นนั่นเองซึ่งทีนี้เนี่ย option ก็เหลือแค่การใช้เครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดถูกไหมแต่ปัญหาของมันก็คือระยะในการปฏิบัติการของเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดเนี่ยมันยิ่งน้อยกว่าเดิมเข้าไปใหญ่อีกนะครับอย่างเครื่องที่อเมริกาใช้ในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมก็คือเครื่อง Dive Bomber เอส บี ดี Dauntless มีระยะปฏิบัติการอยู่ที่เพียงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนั่นแปลว่าถ้าเกิดสหรัฐเนี่ยนะครับผมต้องการจะทำภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงเนี่ยกองเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเนี่ยต้องอยู่ห่างจากปากอ่าวโตเกียวเพียงแค่ เก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเพราะต้องเผื่อเครื่องบินบินกลับมาด้วยถูกไหมซึ่งภารกิจเสี่ยงตายแบบนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยและยิ่งในช่วงเริ่มต้นของสมรภูมิแปซิฟิกเนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เขาจะเอากองเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยนะครับผมไปเสียแลกกับการทิ้งระเบิดใส่บ้านใส่โรงงานของญี่ปุ่นเพียงไม่กี่หลังไม่กี่ตึกเนี่ยมันไม่คุ้มเอาซะเลยซึ่งตอนนั้นทัพเรือสหรัฐเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งบาดเจ็บเสียหายมาจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ด้วยแต่ยังไงในเมื่อประธานาธิบดีสั่งมาพวกเขาก็ต้องทำให้ได้นะครับจนในที่สุดเนี่ยก็ได้มีกัปตันเรือดำน้ำคนหนึ่งเนี่ยเกิดไอเดียว่าแล้วถ้าเกิดเราดัดแปลงให้สามารถใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดกลางจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้ล่ะก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับผมและได้มีการเอามาคิดกันจริงๆว่าเฮ้ยมันก็มีความเป็นไปได้อยู่นะแผนการนี้จึงถูกร่างขึ้นมาโดยเราจะรู้จักทีหลังนะครับผมในชื่อของปฏิบัติการ Doolittle Raid ซึ่งก็มาจากชื่อของผู้นำของฝูงบินพิเศษนี้อย่างพันโทเจมส์ดูลิเทิลอย่างที่เราบอกไปว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดหนักเนี่ยนะครับผมมันไม่สามารถนำเครื่องขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดกลางเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมแต่พวกเขาเนี่ยทำการดัดแปลงเครื่องบินลำนั้นซึ่งเครื่องบินลำที่ถูกเลือกมาเนี่ยนะครับผมมันก็คือเครื่อง บี ยี่สิบห้า Mitchell โดยที่การดัดแปลงเนี่ยนะครับผมจะมีอยู่ในเรื่องของสอง key หลักๆสำคัญนั่นก็คือน้ำหนักและระยะทางพวกเขาเนี่ยนะครับผมต้องทำให้น้ำหนักของเครื่องบินลำนี้เนี่ยมันเบามากที่สุดเท่าที่จะเบาได้ในการที่จะสามารถใช้เพื่อ take off นะครับผมเอาเครื่องขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้ด้วยรันเวย์ที่มีระยะทางเพียงสองร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองและรวมไปถึงการติดตั้งถังน้ำมันเสริมจากเดิมเนี่ยนะครับผมที่มีความจุเพียงแค่หกร้อย สี่สิบหก แกลลอน ต้องเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แกลลอน เพื่อจะสามารถใช้บินทางไกลได้ นั่นแปลว่าสิ่งของที่เพิ่มน้ำหนักไม่จำเป็นหลายอย่างเนี่ยต้องถูกเอาออกไป ซึ่งนั่นเนี่ยนะครับผมก็รวมไปถึงวิทยุขนาดใหญ่ ศูนย์เล็งทิ้งระเบิดนอร์เดนที่มีน้ำหนักมาก ซึ่งติดตั้งศูนย์ทิ้งระเบิดอลูมิเนียมแทน และที่สำคัญคือเอาป้อมปืนออกไปหลายป้อมด้วยนะครับ โดยที่ป้อมปืนที่เอาออกเนี่ยจะเป็นป้อมปืนใต้ท้องเครื่อง และปืนท้ายเครื่องหรือว่า tail gun นั่นเอง จุดนี้เนี่ยแหละครับผมที่เป็นคำถามของคลิปเรา เพราะพวกเขาจำเป็นต้องเอาปืนกลเหล่านั้นออกเนี่ย พวกเขาก็จะเสียประสิทธิภาพในการป้องกันตัวเองไปถูกไหม นักบินทัพบกหลายคนเนี่ยเลยคิดว่างั้นเราเนี่ยเอาด้ามไม้กวาดมาทาสีดำแล้วเสียบออกมาแทนปืนท้ายเครื่อง เพื่อขู่ให้เครื่องบินขับไล่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่บินเข้ามาเพื่อทำการสกัดกั้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการบลัฟกันเลย เออ ซึ่งทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงใช้นักบินทบทำไมถึงไม่ใช้นักบินทรต้องบอกก่อนนะว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับผมทางกองทัพสหรัฐเนี่ยยังไม่มีทัพอากาศเป็นของตัวเองเนาะ นักบินเนี่ยนะครับผมก็จะมาจากสองเหล่านั่นก็คือทัพบกและทัพเรือ ซึ่งนักบินทัพเรือเนี่ยนะครับผมด้วยความที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องฝึกใช้งานอากาศยานที่ใช้ควบคู่กับเรือบรรทุกเครื่องบิน มันก็จะเป็นอากาศยานเบาอากาศยานขนาดเล็กนะครับผมพวกเครื่องขับไล่เครื่อง dive bomber ต่างๆ ในขณะที่ถ้าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยก็จะมีแค่ทัพบกนะครับผมที่จะมีประจำการ เพราะฉะนั้นนะครับผมหน้าที่ในการขับเครื่อง บี ยี่สิบห้า เนี่ยเลยต้องกลายมาเป็นหน้าที่ของนักบินทบนั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็รู้กันแล้วว่าทำไมนักบินสหรัฐเนี่ยถึงเอาด้ามไม้กวาดนะครับผมมาเพื่อแทนที่ปืนกลบนเครื่องบินทิ้งระเบิด ซึ่งตอนนี้เนี่ยคลิปของเราก็จะ แปด นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้แผนของ Doolittle Raid เนี่ยผมจะมาพูดต่อในคลิปหน้าแล้วกันยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะทุกคน คลิปหน้าเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นใน Doolittle Raid ทั้งแผนการและประสิทธิภาพของมันว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมไม่วันพรุ่งนี้ก็วันถัดไปได้ดูกันแน่นอนนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ